สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรและออสซิลิส ในรายการวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วงค่ำ ประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ครับ เข้าเรื่องกันครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยราคาสมาคมใกล้จะปิดแล้วแต่เรามาสรุปราคากันก่อนนะ วันนี้ 25 มีการประกาศราคาล่าสุดตอนบ่าย 3 โมง ประกาศมาแล้ว 5 ครั้งด้วยกันครับ ปรากฏว่าทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออกล่าสุด 27,900 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 27,800 บาทครับ ฝั่งราคาทองคำรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออก 28,400 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 27,303 บาทนะครับ มาดูราคาย้อนหลังกันสักนิดนึงนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็จะเห็นว่า ตัวราคาทองคำแท่งเนี่ยนะ ราคาล่าสุดเนี่ย 27,900 แล้วก็ตัวเนี้ย 27,800 คือราคาเปิดก็ลงมาประทานโทษครับบวกมาจากราคาประกาศครั้งแรกเนี่ย100 บาท รูปพรรณก็เช่นเดียวกันครับ 28,300 ราคาเปิด ราคาล่าสุด 28,400 บวก 100 บาท เพราะว่าต้องบอกว่าทองโลกขึ้นครับขึ้นอีกประมาณบวก 6 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าด้วยนะครับมันก็เลยบวกได้ถึง100 นึงคุณผู้ชม จาก33 บาท31 บาท 33 สตางค์ มาถึง31 บาท 36 สตางค์ครับ คราวนี้เนี่ยจาก 1,875 ที่ย่อลงมาเมื่อเช้า ไม่รู้ว่าซื้อกันทันหรือเปล่าไม่น่าจะทันอ่ะเนาะมันเร็วมากเราอยากได้สัก 1,700 1,870 อ่ะนะแล้วสัก28,000 20,000เท่าไหร่ 27,600 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในบทวิเคราะห์นะตอนนี้โดนดันขึ้นมาเหลือขึ้นมาถึง 27,914 แล้วทองคำแท่งออนไลน์นะครับกับทองโลกที่อยู่ที่ 1,883 เหรียญ ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 27,874 บาทครับนั่นคือราคาทองคำแท่งทั้งฝั่งซื้อฝั่งขายของออสซิลิสครับ ในส่วนของราคา ทองคำแท่งออนไลน์ 99.99% ของออสซิลิส ล่าสุดก็ขายออก 28,934 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 28,899 บาทครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ถ้าเรามาดูภาพรวมของกองทุน SPR อัปเดตต่อจากเมื่อเช้าเนี่ยก็น่าจะซื้อรวมของเดือนนี้30 ตันเข้าไปแล้ว ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ในรอบสัก 7 เดือนมันจะเป็นบวกบ้างนะอย่างน้อยที่สุดมันก็ชะลอแรงเทขายที่มีในรอบ 7 เดือนนะเรียกได้ว่าปริ่มเต็มที่เลยครับ 7 เดือนที่ผ่านมาลุ้นกันตัวโก่งฮะ 1,000 ตันเนี่ยจะหลุดหรือเปล่าปรากฏว่าไม่หลุด อันนี้เบาใจได้สักนิดแต่ก็เบาใจไม่ได้ครับเพราะว่า ในเรื่องของ QE ที่ผมย้ำไว้โดยเสมอกับเรื่องดอกเบี้ยครับจะเป็นปัจจัยหลัก ที่จะส่งผลให้กับ US ดอลลาร์ก่อน แล้วจาก US ดอลลาร์ครับจะส่งผลให้กับทองอีกทีหนึ่งนี่คือก็เรียกว่าส่งกันเป็นทอดเป็นทอดครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ถ้ามาดูค่าเงินนะครับเราก็จะได้เข้าใจชัดเจนแล้วว่าอ๋อที่ทองปรับตัวขึ้นมาตอนนี้ยูสลากำลังเริ่มอ่อนค่าครับ ล่าสุด 89.58 ตามรูปและหลุด 89.6 ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญอันนี้ต้องตามดูต่อในช่วงค่ำเลยนะครับ ว่าถ้าเขาปรับตัวหลุดหรืออ่อนค่าลงแบบนี้ทองคำมีโอกาสไปต่อครับ 1,882 1,890 1,818 อันนี้ได้ละ และดีมากกว่านี้ด้วยถ้าหากค่าเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าเข้าไปด้วยเนี่ยเพราะถ้าทองโลกขึ้น ทองในประเทศจะแพงขึ้นถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าแต่อย่างน้อยที่สุดต้องขอคงกรอบแนวรับเดิมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่31บาท34สตางค์มันก็กึ่งกลางกรอบนะจากแนวรับเมื่อเช้าที่31บาท25สตางค์เป็นแนวรับและแนวต้านอยู่ที่31บาท45สตางค์ครับ ต่อไปเราเข้ามาสู่เนื้อหาสาระ ของข่าวกันบ้างนะครับในกรอบ บ่ายคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เริ่มกันที่ตลาดหุ้นทางฝั่งยุโรปนะครับดัชนี DAX เยอรมันเนี่ยก็ปรับตัวบวกขึ้นมาประมาณ125จุดนะ หลังจากที่เขาพาดหัวข่าวว่าตอนนี้ global sentiment มันดีขึ้นนะครับมันก็ภาพรวมต่างๆในเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นดีขึ้นนั่นแหละพูดภาษาชาวบ้านแล้วก็ความกลัวเรื่องอัตราเงินเฟ้อตอนนี้เริ่มจะหายไปนะฮะ แต่ว่ามันนิ่งนอนใจไม่ได้มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะมันเป็นแค่วันต่อวันแล้วก็ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเขาก็หาข่าวเล่นกันนั่นแหละ เหมือนกันครับที่ค่าเงินยูโรที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะครับ 1.2256 เนี่ยล่าสุดเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ US ดอลลาร์ปรับตัวที่อ่อนค่าลงเนื่องจากเนี่ยนะ speaker ก็คนพูดใครพูดนะครับก็คือประธาน ธนาคารกลางแห่งชาติของสาขาต่างๆของเฟดเนี่ยก็ยังกังวลในภาพของเงินเฟ้อที่ปรากฏอยู่นะครับ ในส่วนของตลาดคริปโตเคอเรนซีก็เช่นเดียวกันนะเรียกได้ว่าตอนครึ่งเช้าเนี่ย 40,000 เหรียญคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยเกือบจะขึ้นมายืนได้ทีเดียวนะครับและก็ปรากฏว่าในช่วงบ่ายนะกรอบบ่ายมาลงฮะเหลือ 37,949 แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าบวกขึ้นมาเยอะทีเดียวกับพาดหัวข่าวที่บอกว่าสำคัญอยู่2ข่าวสำหรับวันนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับทองนะเดี๋ยวทองก็ไปดูด้วยนะครับ1นะครับ BlackRock เนี่ยบริษัทเนี่ยคุณอลิซาเบธ วอร์เรนเนี่ยเคยแบบว่าตำหนิคุณไม่ใช่ตำหนิหรอกก็ จะบอกว่าตำหนิก็ได้นะ <laughs> ก็บอกว่าบ่นแล้วกันนะครับบ่นคุณเจเน็ตเยเลนไปทิ้งแล้วว่าบริษัทเนี่ยไม่ค่อยโดนตรวจสอบเท่าไหร่ อาจจะเป็นเหมือนว่าพอไม่ใช่สถาบันการเงินแล้วคุณเจเน็ตเยเลนไม่ตรวจสอบเลยเหรอถ้ามันล้มขึ้นมาตอนนั้นนะเพราะว่ามีมูลค่ามหาศาลทีเดียวนะครับกับเงินนักลงทุนที่อยู่ในนี้ แต่เนื้อหาสาระจริงๆเนี่ยมันมีข้างในที่เขาออกมาเตือนว่าเฮ้ยทั่วโลกมองแค่เงินเฟ้ออย่างเดียวแต่ยังมีความเสี่ยงอย่างอื่นด้วยนะกับบิตคอยน์ที่ขึ้นมาเพราะคุณอีลอน มัสก์เองแกก็ไปคุยกับคน ชาวเหมืองบิตคอยคำว่าเหมืองบิตคอยก็ไม่ได้ถือฉอบถือเสียมเข้าไปขุดนะอันนี้อธิบายไม่ใช่แบบว่าคิดว่าคุณจะเป็นคนไม่รู้แล้วคุณเป็นคนแบบว่าเชยนะไม่ใช่นะครับเอาว่าในช่องนะของการลงทุนเนี่ยความรู้ไม่เท่ากันแต่ความรู้คือสิ่งสำคัญที่ต้องแชร์กันออกไปการขุดบิตคอยก็คือการเอานะครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเช่นการ์ดจอฮาร์ดดิสก์นะครับหรืออะไรก็ตามที่สามารถคำนวณ สมการคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนได้เนี่ยให้มันปรากฏออกมาใครคำนวณได้ก็ได้บิตคอยไปพูดภาษาชาวบ้านแบบง่ายๆที่สุดแล้วแหละเรียกได้ว่าเครื่องใครแรงกว่าคนนั้นชนะนะราคาการ์ดจอมันก็เลยพุ่งสูงขึ้น คราวนี้ในส่วนของทองคำก็เช่นเดียวกันปรับตัวลดลงแต่ตอนนี้นะครับก็บอกว่าตัว ความเสี่ยงไม่ใช่ความเสี่ยงนะไอ้เจ้าตัวความกลัวของ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยลดลงแต่จริงๆเนี่ยมันมีปัจจัยเสริมจากประธานธนาคารกลางแห่งชาติสาขาต่างๆที่เขาออกมาพูดนั่นแหละ นะครับมันสวนทางกับการดำเนินนโยบาย ซึ่งเราฟังคร่าวๆก่อนซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปลงรายละเอียดกันนะอย่างเช่น ข่าวแรกนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตอนนี้นะครับบริษัท BlackRock ตอนนี้เขาก็บอกมาเตือนว่าเฮ้ยโลกเนี่ยลืมความเสี่ยงในเรื่องของ geopolitical risk ไปนะครับ ความเสี่ยงตัวนี้ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า geopolitical ใช่ไหมภาษาไทยเรียกความเสี่ยงในเรื่องรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพูดแบบเอาเนื้อไม่เอาน้ำเนี่ยเขาชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยตอนนี้สหรัฐกับจีนเนี่ยนะแข่งกันเป็นเจ้าเทคโนโลยีครับเรียกว่าบริษัท ARM ที่เป็นบริษัทศูนย์กลางอ่ะใครอยู่ในสายบิตคอยน้องๆที่อยู่ในสายกุดนะเข้าใจดีว่าสถาปัตยกรรมของ CPU ทั้งหมดตอนนี้เอาว่าร้อยทั้งร้อยเลยนะเกือบจะเป็นของบริษัทนี้ทั้งหมดนะที่ รวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในชิปเซตตัวเดียว ทีนี้จีนก็ซื้อ สหรัฐก็ไม่ให้เพราะเอา NVIDIA ก็ไปเทคโอเวอร์มันยังมารุมมาตุ้มกันอยู่เลยแล้วตอนนี้กำลังแย่งกันเป็นเจ้าตัวนี้เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในเรื่องนี้ปรากฏด้วย ทีนี้ ความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อก่อนนะครับเงินเฟ้อเนี่ยผมอธิบายให้ฟังเงินเฟ้อมา หุ้นขึ้นทองขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันมีการกู้เข้ามาเล่นต่อได้มันก็ไปกันต่อนั่นแหละแต่ความเสี่ยงในเรื่องรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์มันต่างกันนะครับเวลาเขาชนกันเนี่ย ทองขึ้นนะครับแต่หุ้นไม่ขึ้นเพราะต่างฝ่ายต่างจ้องจะทำลายล้างกันนะเตะตัดขากันนะคุณผู้ชมคุณฟังเหมือน trade war แหละที่จะต้องตั้งที่จะขึ้นภาษีกันในตอนนั้นเองเนี่ยทองขึ้นอย่างเดียวหุ้นไม่เอาเลยครับคราวนี้นี่นะครับความเสี่ยงตัวนี้ที่บริษัทนี้ก็กำลังจะบอกแต่มันจะสื่อมาถึงทองหรือเปล่าเราต้องจับตาดูต่อครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับในข่าวแรกนะ ทีนี้ ในข่าวตัดไปเราก็มาดูทองบ้างเนี่ยทองมันลงมาแต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะสาเหตุที่ปรับตัวลงมาและขึ้นมามีอะไรบ้างเนี่ยตลาดก็ไปสัมภาษณ์นะครับคุณ นักวิเคราะห์ท่านหนึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมคุณฟังเนี่ยไปดูกันนะชื่อคนนี้แล้วกันนะครับคุณเจฟฟรีย์เนี่ยนะครับแกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะตอนต้องไล่มาจากข้างล่างก่อนครับแกบอกว่าเนี่ยครับประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคุณเจมส์บูลาร์ดเองเนี่ยนะครับแกก็ให้สัมภาษณ์ที่ในเชิงที่ดีนะว่าเฮ้ย เพื่อนอัตราเงินเฟ้อเนี่ยแน่นอนเลยเนี่ยเหนือกว่า 2% แล้วจะยาวไปถึงปีหน้านั่นคือคำพูดของแกแต่ในการกระทำเนี่ยมันแยกออกจากกันก็บอก separate remark ก็คือว่าการกระทำของแกก็ไปตามเสียงส่วนใหญ่ก็คือยังสนับสนุนนโยบายการเงินของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐ ตีความว่ายังไงยอมรับแล้วว่าเงินเฟ้อมีอยู่จริงแต่ยังไม่ลดดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นคุณยังไม่ลดดอกเบี้ยหรือยังไม่ลด QE อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเพราะอะไรเขาไม่ใช่ห่วงทองว่าทองจะลงหรอกเขาห่วงว่าตลาดหุ้นจะลงและจะพังกันก่อนนะคะนี่ผลกระทบที่ตามมาคือค่าเงินยูเอสดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าอย่างที่เราได้เห็นช่วงบ่ายและนะเขาก็ไม่ประมาทเหมือนกันนะครับก็แปะป้ายแขวนไว้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับขึ้นแผ่นเท่าฟ้ากันเลยนะครับตามเพลงบ้านเราเนี่ยนะ 1,900 ถ้าขึ้นมานะเล่นกันไหมและเขาบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันยังอยู่ที่ 1,845 เนี่ยเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันใช่ไหมนะตรงนี้ก็จะถือเป็นแนวรับที่สำคัญก็บอกกันแล้วแหละครับว่าเฮ้ยกรอบนี้เล่นกันไหมคืนนี้นี่บางทีก็สื่อสารกันแบบนี้นะข่าวที่ออกมาคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าเวลานักวิเคราะห์มาสัมภาษณ์ผู้จัดการกองทุนมาสัมภาษณ์หน้าอย่างหลังอย่างก็มี ไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นยังไงเขาแค่ส่งสัญญาณกันว่าบางทีก็ชวนเล่นกันนะ 1,845 นะกรอบล่างกับ 1,900 เอาไหมกรอบนี้ย่อมาเราก็คิดกลยุทธ์เร็วๆนะย่อลงมาแล้วซื้อนะทีนี้ใครก็ตามในช่องมาทานก็ใครที่อยู่ในช่องกันมานานก็ 1,900 เท่าไหร่นะ18ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวฟิโบของเราอะตัวไกลใช่ไหมลงมากกว่านี้ล่ะ 1,833 แบบนี้คุณผู้ชมก็สำรองไว้สักนิดนึงเผื่อมันเหวี่ยงแรงอะไรอย่างเงี้ยระหว่างทางก็มี 1,888 1,760 1,870 1,862 63เนี่ยเราก็วางกรอบแล้วอ่านข่าวเนี่ยสกัดปัจจัยพื้นฐานออกมาให้ได้คุณผู้ชมนะฮะนั่นคือในส่วนของราคาทองคำครับ ต่อมาเป็นเรื่องของข่าว Bitcoin นะครับก็อัปเดตให้สักนิดหนึ่งนะครับว่าเนี่ยที่ขึ้นมาเกือบ 40,000 เหรียญเนี่ยคุณอีลอน มัสก์เองเนี่ยแกก็ไปคุยกับนะเขาเรียกว่า ผู้ผลิตนั่นแหละ Bitcoin คนขุดเหมืองเนี่ยเกี่ยวกับการใช้พลังงานซึ่งในเนื้อความเมื่อเช้าเนี่ยอธิบายไปเยอะพอสมควรนะครับที่แกร่วมมือกับคุณมิเชลนะครับหรือไมเคิลสักอย่างเนี่ยนามสกุลเนี่ยไปคุยกับคนที่ miner หรือคนขุดเหมืองในที่อเมริกาเหนือเกี่ยวกับการหาทางหาแนวทางในการใช้พลังสะอาดนะครับในการขุดขึ้นมา ทีนี้พอมาถึงจุดนี้มันเป็นข่าวเมื่อเช้าแต่เราได้อะไรสาระอะไรจากเรื่องนี้คุยกันต่อนะครับนี่ฮะ CEO ของ MicroStrategy นะครับคุณมิเชลเซเยอร์นะครับสองคนไปคุยกันทวิตกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเราวางใจเป็นกลางก่อนนะคุณแฟนคุณอีลอน มัสก์ก็ลองเปิดใจฟังสักนิดนึงนะผมบอกเมื่อเช้าแล้วครับคนที่เสียประโยชน์ถ้า ตัวคริปโตเคอเรนซีมาจริงคือเศรษฐีฮะ ถูกไหมครับเศรษฐีมันตามไม่ทันเงินมันเยอะเงิน fiat แล้วถ้ามันเอาทั้งหมดของพวกเขามาไล่ซื้อตลาดบิตคอยน์รับรองฮะ เหรียญละ2ล้านมันก็ถูกไปครับเหรียญละ3ล้าน4ล้านเพราะมันมีจำนวนจำกัดไงคนหนึ่งอยากมี1เหรียญก็มีแค่21ล้านคนเพราะมีแค่21ล้านเหรียญถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยมันราคามันต้องมากมายมหาศาล ทางที่ทำง่ายไปมากกว่านั้นคือนะครับตัว Executive นะครับถ้าจำไม่ผิดคือ 1602 หรือ 1623 จำไม่ผิดแล้วที่สมัย President Theodore Roosevelt อ่ะใครถือทองผิดกฎหมายเอามาคืนให้รัฐแต่สมัยก่อนมันลูกทุ่งกันหน่อย สมัยนี้ก็ใช้ regulator นั่นแหละ ผมก็ว่าคนรวยนะครับหรือเศรษฐีก็มีส่วนเหมือนกันที่นะครับชี้นำให้ธนาคารกลางหรือว่าผู้มีอำนาจเนี่ยออกกฎระเบียบต่างๆพูดภาษาชาวบ้านก็ให้บิตคอยน์ลงมาก่อน อาจจะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ถามว่าทำไมคุณอีลอน มัสก์แกมาอยู่เป็นพวกของฝั่งบิตคอยน์คุณเรย์ ดาลิโอทำไมมาอยู่เป็นพวกฝั่งบิตคอยน์ พูดจะด้วยใจเป็นกลางนะครับเพราะแกถืออยู่แล้วไงแกก็เป็นกองเชียร์ไปด้วยก็แกได้ประโยชน์ไปด้วย ไม่ถ้าสมมุติเราวางใจเป็นกลางนะครับวางใจเป็นกลางแล้วฟังดูก็คือมันเป็นการสมประโยชน์กันถูกไหมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ใครก็ได้ที่มาช่วยบิตคอยน์ก็แสดงว่าเขาอาจจะถือบิตคอยน์อยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้วางด้วย logic ก่อนคุณผู้ชมแฟนๆคุณอีลอน มัสก์เนี่ยผมเข้าใจว่าไม่พอใจแต่ผมให้คิดนะครับอ่านเหตุผลดูว่าทำไมเขามาช่วยถ้าเขาไม่ถือล่ะไม่แน่เหมือนกันถูกไหมแต่เขาเป็นคนที่อ่านอนาคตเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่เห็นอนาคตเขาเลยเข้ามาถือบิตคอยน์ก่อนซึ่งไม่ผิด พอเขาเข้ามาช่วยบิตคอยน์มันก็สมประโยชน์กับรายย่อยนะครับรายเหาฉลามแบบเราที่ถืออยู่เราก็ต้องไปเชียร์เขาแบบนี้มันสมประโยชน์กันก็ไม่ผิดอีก เห็นไหมครับวันคุณเรย์ ดาลิโอก็บอกคนนู้นก็บอกคนนี้ก็บอกใครก็ตามที่มาช่วยมันสมประโยชน์กันหมดนะครับเกี่ยวกับ1ที่จะโดน regulator หลังจากนี้ที่จะโดนนะ1มันเป็นการพนันการพนันตรงไหนก็เปิดเผย transaction กันสิ2คุณก็เก็บภาษีไปสิส่งกรมสรรพากรได้ไหมล่ะเห็นไหมก็พยายามที่จะทำให้มันขาวสะอาดมากขึ้น3มันทำให้โลกร้อนการขุดบิตคอยน์เนี่ยมันใช้พลังงานสกปรกเขาก็ไปคุยก็ไปแก้ปัญหากันต่อเห็นไหม เขาก็พยายามช่วยก็หนึ่งเขาก็มีผลประโยชน์อันนี้ก็ไม่ผิดเพียงแต่ว่าเฮ้ยมันเป็นผลประโยชน์นะหลักสำคัญคือผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ร่วมกันเห็นไหมครับ win-win ทั้งคู่ หลังจากนี้เราต้องเปิดรับใครก็ตามนะที่เหมือนว่ามาช่วยกันมาช่วยกันเพื่อทำให้ตลาดที่สามารถคุณชอบบิตคอยน์ใช่ไหมคุณก็พยายามที่จะแบบว่า พยายามเชียร์เพราะอย่างน้อยที่สุดเฮ้ยเราเข้ามาก่อนเศรษฐีวิธีคิดง่ายๆเลยครับเศรษฐีที่ตามมาเขาอยากให้ลงเราไม่อยากให้ลงเพราะให้เขาเข้ามาแย่งซื้อ early ก่อนไงต้นน้ำก่อนไงใครเข้ามาก่อนมีผลนะครับนี่คือจริงๆอ่ะพอสกัดออกจากข่าวคุณก็จะเห็นว่าตอนนี้กำลังเล่นกันอยู่เขากำลังแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นคนที่เสียประโยชน์มากที่สุดถ้าบิตคอยน์ลงเยอะๆคือใครก็คนที่เป็นเศรษฐีที่ถืออยู่เยอะไงมันมีเศรษฐี2กลุ่มแล้วไงตอนนี้เศรษฐีที่ถืออยู่กับเศรษฐีที่ไม่ได้ถือเศรษฐีที่ไม่ได้ถือซึ่งน่าจะมีจำนวนมากกว่าก็ไปทุ้ง regulator เฮ้ยออกกฎหน่อยออกกฎหน่อยผมถือพันธบัตรของคุณนะผมถือเงิน fiat ของคุณนะ แล้วมันด้อยค่าอย่างนี้แล้วผมจะเอาอะไรกินอ่ะก็พูดอย่างนี้ถูกไหมฮะในขณะที่ฝั่งที่เศรษฐีก็ถือบิตคอยน์ นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ย เราต้องหาทางแก้ไขกันนะพวกเราก็ช่วยเพราะเราได้ผลประโยชน์ด้วยซึ่งจริงๆภาษาผมว่าเศรษฐีตีกันแค่นั้นเองแต่เราอยู่ข้างไหนล่ะเราก็ต้องเอาชีวิตรอดเราเป็นเหาเราไม่ใช่ฉลามใช่ไหม ช้างสารชนกันเนี่ยหญ้าแพรกก็แหลกลานนะครับคุณผู้ชมคุณฟังเราก็เป็นเหาฉลามก็เกาะติดไว้เกาะติดไว้เราอยู่ชีวิตเอาชีวิตรอดไปฝั่งไหนนะฝั่งที่มีประโยชน์กับเราสมประโยชน์กับเราก็ช่วยกันนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เหมือนกับสกัดข่าวออกมาให้มันได้ปัจจัยพื้นฐานอย่าไปมีอารมณ์นะครับกับข่าวเนี่ยครับเราดูให้ออกว่าใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์ครับคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือในเรื่องของข่าวบิตคอยน์ครับ คราวนี้ต่อมาก็จะเป็นปฏิทินเศรษฐกิจแล้วผมจะเตรียมตัวคุณผู้ชมแล้วว่าคืนนี้คุณผู้ชมจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับในส่วนของภาคค่ำนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการประกาศนะครับติดตามได้ทางเว็บไซต์ของพวก Forex Factory นะครับมันจะง่ายนะครับภาษาไทยก็มีนะครับลองไปตามดูเว็บไทยก็มีปฏิทินเศรษฐกิจนะครับคืนนี้เป็นคืนน่าจะเป็นคืนวันอังคารใช่ไหมครับตัวเลขเศรษฐกิจที่เขาจะประกาศกันเนี่ยก็จะประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับก็เงียบๆก็มีสมาชิกของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยก็จะขึ้นพูดกันเหมือนเดิมเรื่องเงินเฟ้อเรื่องดอกเบี้ยจะเป็นยังไงนะครับ CB Consumer Conference นะครับก็คือน้อยกว่าเดิมดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคยอดขายบ้านใหม่ก็ไม่สำคัญเท่ากับวันพฤหัสครับคุณผู้ชมเนี่ยที่คุยเมื่อเช้าเนี่ยนะทั้ง GDP มาเลยไอ้เจ้า durable good นะยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนหรือตัวเลขนะครับขอรับสวัสดิการว่างงาน3ตัวนี้ครับมันสื่อว่าตัวเลขเศรษฐกิจ ดีเมื่อไหร่นั่นแหละครับเขาจะลด QE หรือเปล่า ประธานธนาคารกลางแห่งชาติสาขาต่างๆเนี่ยพูดก็พูดไปแต่ตัวเลขพวกนี้ถ้าเศรษฐกิจดีนักลงทุนก็จะกลับมากลัว พอเงินเฟ้อมากขึ้นไม่บิตคอยน์ก็ทองมันก็ตัวใดตัวหนึ่งและธีมในการลงทุนมันก็ต้องขึ้นต่อถูกไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเขาลด QE มันลงได้ทั้งคู่ เพราะว่า US ดอลลาร์จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหาความสัมพันธ์ระหว่าง correlation กับทองกับ Bitcoin ไม่ต้องไปหามันหรอกครับมันอยู่ในช่วงของเงินที่เข้ามาเนี่ยมันบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวตรงไหนคุณพิมพ์เงินออกมานี่ รอให้ QE มันหายการที่กระตุ้นเศรษฐกิจมันหายแล้วรอดูหลังจากนี้เขาเอาเงินล้วนๆเนี่ยนักลงทุนจะเป็นตัวเลือกครับซึ่งเขาจะเลือกทองกับ Bitcoin ด้วยอะไรรู้ไหมครับอะไรถูก อาจเข้าซื้อตัวนั้นง่ายๆแค่นี้นี่คือหลักของตลาดในการลงทุนแค่นั้นเองอะไรที่แพงเขาก็ ถ้าราคามันไล่กันไปแพงๆแล้วก็ไม่เข้าซื้อก็มาซื้อตัวที่ถูกๆหรืออะไรที่แพงแล้วแพงอีกแพงต่อมากู้ก็ได้เอาเงินเม็ดเงินเข้ามาไหลเข้ามาทุนก็ ไล่กันไล่ราคาเข้าไปได้ตัวนั้นก็ จะขึ้นต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตามดูวันต่อวันครับเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะในตลาดการลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยงถึงต้องบอกว่าควรจะศึกษาทุกวันนะครับเกี่ยวกับราคาว่ามันเป็นยังไงควรจะดูทุกวันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ค่าเงินแล้วนะมันจะสะท้อนออกมาทุกอย่างเกี่ยวกับตัว US ดอลลาร์เห็นไหมครับเราก็ต่อยอดต่อเนื่องกันต่อนะในส่วนของยูโรซึ่งเห็นภาพที่ดีๆบ้างว่าตอนนี้นะเริ่มมีสัญญาณที่จะปรับตัวขึ้นแล้วทำ new high เลยนะครับ 1.229 นะครับกับ 1.234 ตามลำดับนี้เริ่มดีขึ้นมาทุกขณะครับถ้าชนแนวต้านตัวนี้แล้วไปต่อได้ก็ได้เห็นแล้วครับ 1,900 อยู่ไม่ไกลแล้วคุณผู้ชมคุณฟังอาจจะทะลุแนวต้านสำคัญของพวกเราไปเรียบร้อยแล้วแหละ 1,882 เนี่ยแต่ขอให้ถึง 1,900 เถอะบางคนบางท่านที่ไปซื้อไปไล่ราคากันจากข้างล่างได้เมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยนะครับก็อาจจะมีมุมที่จะได้ขายทำกำไรบ้างซึ่งถ้าให้ยูโรอ่อนค่าลงมาและยูโรเนี่ยครับปรับตัวที่ลงบอกว่าไปต่อนะไปต่อนะ ลงต่อนะก็จะทำให้ทองนะปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ต้องดูที่ว่าเขาจะยืนแนวรับเท่าไหร่ได้วันนี้ก็ต้องมาดูว่าเขาหลุด 89.6.7 มาแล้วแนวรับถัดมาจะอยู่ที่ 89.4 ครับคุณผู้ชมนะครับหลังจากนั้นชุดนี้สำคัญมากครับเพราะมัน 89 ถ้วน การหลุด 89 กับ 88 นี่ถ้าหลุด 88 นี่ยาวเลยครับคุณมีอะไรอยู่ที่ตรงข้ามกับ US dollar ไม่ว่าทองหรือบิตคอยน์คุณถือไว้เลยครับเพราะค่าเงินมันส่งจะส่อจะพังนะแต่ถามว่า regulator จะยอมไหมล่ะเราคิดกลับดูดีๆพอมาถึง low ต่ำๆเนี่ยก็ต้องมีกฎระเบียบแบบแปลกๆแปลกๆที่จะพยุงค่าเงินของ US dollar เพราะฉะนั้นมันก็จะมีพวกที่เป็นเขาเรียกว่า speculator contrarian trader มันก็จะรอซื้อดักซื้ออย่างเงี้ยเพื่อพาไปขายแพงๆเพราะว่าความเป็น global currency ของค่าเงิน US dollar เนี่ยลักษณะการลงทุนมันเป็นแบบนี้ครับเพราะนั้นเองตอนนี้สำคัญมากที่แนวรับประมาณ 89.4 ถ้าหลุดนะครับอาจจะได้เห็นแล้วแหละ 1,900 คืนนี้แต่แถว 1,900 แล้ว 89 88 เนี่ยถ้าแบบว่ายื้อยุดฉุดดึงแล้วมีสัญญาณการกลับตัวคุณต้องระวังแล้วคุณอาจจะต้องเอากำไรออกก่อนแล้วแหละสำหรับไม้นี้ชุดนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับนั่นคือในส่วนของ US dollar ครับ คราวนี้เข้ามาในส่วนของตัวราคาทองคำบ้างในมุม trading บ้างนะครับ คือ ถ้าถามในมุมเมื่อเช้ามันเป็นมุมฟาดกันในรายชั่วโมงพูดภาษาชาวบ้านเพราะว่ามันเริ่มเห็นนะว่านะเส้นค่าเฉลี่ย100วันเนี่ยแหมยืนกันโดยกันมายืนได้กันมาโดยตลอดเนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ย 1,700 โลเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ 1,772 เหรอมันต้องเข้าได้นะครับทีนี้ถึงต้องได้นะ 1,700 1,872 ใช่ไหมได้แล้วคุณ ก็ถือต่อคือเนี่ยเมื่อเช้าที่เอามาจากค่าเส้นค่าเฉลี่ย100วัน 1,872 คุณผู้ชมเนี่ยถ้าเข้าได้แล้วก็เตรียมตัวครับหายเดิม 1,890 1,900 ถ้วนเตรียมขายนะครับวันเราเอาข่าวที่ได้ปัจจัยพื้นฐานมาหลังจากที่เราสกัดออกมาแล้วเนี่ยดูแนวรับแนวต้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็มาดูวางกรอบหรือกลยุทธ์ในการลงทุนด้วยกันในคืนนี้นะเดี๋ยวไปต่อนะปรับภาพให้มันชัดๆเมื่อตะกี้ดูพาไปดูในรายชั่วโมงกันแล้วตรงนะครับตัวนี้นะครับ 1,872 ที่เป็นโลคุณได้กันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ถ้าไม่ได้ก็ย่อลงมาก็เข้าได้นะครับแนวรับถัดมาจะอยู่ที่ 1,865 กับ 1,854 นะครับชุดนี้อ่อนตัวลงมารับได้แล้วเขาก็บอกไว้แล้วว่าถ้ามันจะยังเป็นขาขึ้นอยู่คือเท่าไหร่ 1,845 ตรงนี้เป็นจุดคัดลอสสำหรับสายซิ่งสายสั้นสายที่แบบตีหัวเข้าบ้านเนี่ยย่อแล้วซื้อใครที่ได้มาแล้วก็เตรียมขายที่2จุดก่อนแล้วกันจุดนี้ถ้าขึ้นไปแรงๆก็ได้ก็ดีแต่ก็ยังไม่หวังให้มันเสียใจถ้าไปไม่ถึงแล้วกันนะ 1,900 กับ 1,890 แล้วกันเพราะตอนนี้ 1,882 ชักจะเอาไม่อยู่แล้วครับคุณผู้ชมคุณฟังสรุปคืออะไรที่ถือมาได้เมื่อเช้าจากโล 1,872 ถือต่อได้อ่อนตัวลงมาหลังจากนี้ 1,872 มือเปล่า 1,815 หรือกระทั่ง 1,854 ถ้าไม่หลุดเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับหลุด 1,845 อันนี้ตัดขาดทุนครับเกิดลงลึกๆ Divergence มาปรากฏใครที่เป็นเสือซุ่มอยู่รอชัวร์ๆข้างล่างแบบนี้ก็รอข้างล่างหน่อยนะสักประมาณ 1,833 นั่นแหละที่เคยได้คุยกัน อย่างนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมคุณฟังไม้ที่ 4/3 ก็เตรียมตัวสักนิดหนึ่ง คือตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันเข้าไม่ทันสักทีมันตกรถคุณผู้ชมดูราคามันไม่ได้ไปไหนมันเล่นกรอบแคบนะฮะ แล้วมันไปถึง 1,900 1,918 แล้วมันลงมากรอบข้างล่างเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะเข้าใหม่คุณไม่ต้องแบบฟังทุกวันแล้วฉันไม่ได้เข้าเลยมันไปทุกทีเขาไม่ได้ไปไหนดูราคาดีๆว่าเขาไม่ได้ไปเขาเล่นอยู่ตรงนี้กรอบแคบๆสั้นๆสิ่งที่ผมมองไว้ว่าคนที่แบบว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยที่ระยะกลางที่รอ อาจจะทับถึง 1,900 นะแล้ว 1,998 นะตรงเนี้ยแล้วลงมาแถวๆนี้ก็โลไอ้ตรงเนี้ย 1,854 อยู่ดีนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเขาปรับตัวลงมาก่อนแล้วมี divergence ปรากฏเราก็ได้เข้าเร็วหน่อยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องอดทนสักนิดนึงสำหรับท่านที่รอเอาชัวร์มาที่รอย่อแล้วซื้อลึกๆข้างล่างสวยสายซิ่งสายสั้นสายเทรดสายเก็งกำไรระหว่างวันกลยุทธ์ก็อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้ไปต่อกันที่ราคา ค่าราคาของในประเทศบ้างก็คือตัวนี้นะครับ นี้เรามาดูกันสักนิดนึงตัวนี้เป็นไงในราคาในประเทศก็อย่างที่เห็นนะครับเขาย่อลงมาเนี่ยไม่ถึงนะถ้าพูดดูตามเนื้อผ้าเราอยากได้เท่าไหร่ผมอยากได้ลึกๆไง ประมาณสัก 27,600 นะแต่มันลงมาแค่ 27,800 ถ้าได้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับแต่ใครเสี่ยงเข้ามาได้ไปแล้วก็ 28,000 ถ้วนนะเป็นจุดที่ขายดีมากกว่านั้นอีกคือ 28,400 ครับคราวนี้มันจะได้ 4,000 บาทต่อบาททองอย่างที่เราเคยไปซื้อมาข้างล่างด้วยนะครับระยะกลางใครอยากจะแบ่งสักหน่อยนึงนะครับก็ได้ครับ 28,400 ครับกำไรบาทละ 4,000 10 บาท 40,000 100 บาท 400,000 เนี่ยก็เอาซะหน่อยแล้วกันนะได้ถือใครจะถือต่อให้สุดไม้เดียวก็ได้ แล้วแต่คุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะขึ้นไป 28,000 28,400 เราต้องมาดูที่ US ดอลลาร์ด้วยคืนนี้ประกอบแล้วต้องหลุดเท่าไหร่นะ 89.6 ใช่ไหมต้องไปเจอประมาณสัก 89.4 ให้ดีหลุดลงเลยแบบนี้เราก็ถือยาวๆต่อไปได้ครับแต่ในขณะที่เขาย่อลงมา 27,800 27,600 ใช่ไหม 1,860 1,854 พวกนี้เข้าได้ถ้าไม่หลุดใช่ไหมฮะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะขึ้นไปต่ออันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนถ้าเขาขึ้นไปแล้วอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่ครับสมมติว่า 1,900 ถ้วนถึง 1,918 ใช่ไหมแล้วก็ลงเยอะๆเลยก็ 1,854 อ่ะภาพประกอบที่ผม ทำให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมคุณฟังก็ 1,854 ถูกไหมหรือกระทั่งสัก 1,833 ถ้าเขาหลุดลงแรงๆเราก็ยังหวังที่ 27,000 แล้วครับตอนนี้มันต้องขยับตัวขึ้นมาเพราะค่าเงินบาทอ่อนหรือกระทั่ง 26,800 เห็นไหมครับก็รอซื้อข้างล่างไม้ที่ 4/3 ก็ต้องรอกันตรงนี้ถ้าตลาดไม่ลงมาหรือถ้าลงมาสักตรงนี้หน่อยก็เตรียมตัวแต่ต้องให้มี divergence กระชากขึ้นสักหน่อยหนึ่งเอาชัวร์ครับไม้ที่ 4/3 เอาชัวร์เหมือนกันใครเป็นสายเทรดก็รอย่อแล้วซื้อมีจุดตัดขาดทุนเรียบร้อยถ้าถืออยู่ขึ้นไปก่อนก็ขายทำกำไรย่อลงมาไม่หลุดก็ซื้อแล้วขายทำกำไรก็จุดดังกล่าวถ้าหลุดตัดขาดทุนนี้ถ้าขึ้นไปถึง 1,190 1,000 1,900 1,918 แล้วลงมาถึงตรงเนี้ยเราก็รอซื้อใหม่ให้ดีก็มี divergence ประกอบสักนิดนึงอันนี้ก็ advantage ตลาดก็เข้าได้เช่นเดียวกัน มองยังไงผมมองว่าตอนนี้ดูแล้วเนี่ยนะครับถ้า QE ไม่ลดแบบนี้ 1,900 มีโอกาสได้เห็นสูงทีเดียวครับแต่ถ้าเขาย่อลงมาก่อน 1,500 1,854 เนี่ยถ้าไม่หลุดก็เข้าได้จุดตัดขาดทุนคือ 1,845 นะครับก็ใกล้ๆหน่อยไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับเพราะตลาดก็บอกมาแล้วว่าเล่นกันไหม 1,845 ถึง 1,900 ก็บอกใบ้มาอย่างนั้นแหละเขาอาจจะไม่บอกตรงๆไงเราก็ตีความแล้วกันเขาก็มองว่าถ้าสมมุติมันเป็นขาขึ้นก็ต้องซื้อถูกไหม แล้วถ้าเป็นแนวต้านที่สำคัญก็พาไปถึงก็ต้องขายกันนะมันก็บอกใบ้กันอย่างนี้เอาง่ายๆสกัดข่าวออกมาให้ได้แนวรับแนวต้านให้ได้ปัจจัยพื้นฐานข่าวไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานข่าวทำมาให้ได้ซึ่งปัจจัยพื้นฐานและมาประกอบภาพกับ ตัวการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคก็จะทำให้คุณได้กลยุทธ์ดังที่เห็นครับ นี่คือเนื้อหาสาระในการวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโดยตลอด หมดเวลาลงแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ